CarGraphic เนี่ยนอกจากที่มีการปรับตั้งเสียงได้ถึง 10 เสียงแล้วเนี่ยจะมี วันนี้เราติดตั้งท่อ CarGraphic Active Exhaust นะครับ ตัว 2 ลำโพงกับรถ G400D ครับ เสร็จกันไปเรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็มาลองฟังเสียงกันดูครับ ครับ หน้าแอปพลิเคชันของ CarGraphic นะครับ Active Sound เนี่ยที่โหมดปกติเนี่ยก็คือเสียงจะเป็นโหมดเงียบครับ โอเค คราวนี้โหมดที่มี ไฟล์ 10 เสียงนะครับ คือเราจะสามารถเลือก Sound ไฟล์ได้ครับที่ตรงนี้ ไฟล์ที่ 1 ครับ สามารถปรับจูนได้เลยนะครับ ลักษณะของเสียง รอบเครื่อง รอบสูง รอบต่ำนะครับ ความดังของท่อลำโพงครับ ครับ ต่อไปเสียงที่ 2 นะครับ เพิ่มความดังครับ เราสามารถปรับได้มากถึง 10 เสียงนะครับ CarGraphic เนี่ยนอกจากที่มีการปรับตั้งเสียงได้ถึง 10 เสียงแล้วเนี่ยจะมีโหมดที่เป็นโหมดที่ใช้งานทั่วๆไปนะครับ เสียงค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากๆครับ ตัวท่อ CarGraphic จากเยอรมันเนี่ยนะครับ จะมีท่อไอเสียสำหรับรถยนต์ทั่วๆไปด้วยนะครับ ที่ไม่ใช่ท่อลำโพงสนใจท่อไอเสีย CarGraphic สำหรับรถยนต์รุ่นใดเนี่ยสอบถามเข้ามากันได้นะครับ